สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง อดีตผู้ต้องหาปล้นปืนปี สี่เจ็ด เตือนเยาวชนที่มอปัตตานี คุกไม่น่าอยู่หรอก เคยอยู่มาแล้วสองรอบ จากกรณีขบวนการนักศึกษาแห่งชาติ จัดอภิปรายเรื่องการกำหนดอนาคตตนเองกับสันติภาพปาตานี และมีการทำแบบสอบถามความเห็นที่จะให้ประชาชนปาตานี สามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกต้องกฎหมาย เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ที่คณะรัฐศาสตร์มอปัตตานี กระทั่งฝ่ายความมั่นคงกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ล่าสุด นายอนุพงศ์พันธชยางกูล อดีตกำนันตำบลโต๊ะเด่ง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส อดีตจำเลยในคดีปล้นปืนกองพันทหารพัฒนาที่ สี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โพสต์เฟซบุ๊ก ตกใจมาหลายวันแล้วกับข่าวเยาวชนที่มอปัตตานี มองในฐานะพ่อคนหนึ่ง แบบพ่อโง่ๆว่าเป็นพ่อทำไมทำร้ายลูกได้ถึงขนาดนั้น ที่ส่งให้ลูกเรียนสูงๆเพราะรักลูกใช่ไหม คุกอ่ะไม่น่าอยู่หรอก ทำไมถึงอยากให้ลูกไปอยู่ รักลูกภาษาอะไรกัน กูเคยอยู่มาแล้ว คุกพิเศษกรุงเทพสองรอบ ทั้งนี้ นายอนุพงศ์หรือกำนันโต๊ะเด่ง เป็นอดีตจำเลยในคดีปล้นปืนจำนวน สี่ร้อยสิบสาม กระบอก จากกองพันพัฒนาที่ สี่ ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสู้คดีจนศาลยกฟ้อง ท่ามกลางการวิจารณ์เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน บังคับสารภาพ และทำร้ายร่างกาย ต่อมากำนันอนุพงศ์ได้ยื่นฟ้องตำรวจชุดจับกุมต่อศาล แต่ศาลยกฟ้องเพราะไม่มีหลักฐานหนักแน่นพอ สุดท้ายกำนันอนุพงศ์เองโดนดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จ กระทั่งศาลฎีกาสั่งจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา และนายวันนอร์ประกาศจุดยืนพรรคไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติแยกดินแดนผิดรัฐธรรมนูญชัดเจน นายวันมูหะมัดนอร์มะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติกล่าวถึงกรณีภายหลังขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คณะรัฐศาสตร์มอปัตตานี ได้มีการจัดกิจกรรมปาฐกถาพิเศษหัวข้อการกำหนดอนาคตตนเองกับสันติภาพปาตานี และการจัดพิมพ์บัตรสอบถามประชาชนปาตานี สามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ว่าการทำประชามติทำไม่ได้อยู่แล้วและพรรคก็ไม่เห็นด้วยเพราะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ส่วนที่พรรคส่งชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวิทย์บารูว่าที่สสปัตตานีไปเข้าร่วมกิจกรรมนั้นเพราะเป็นสสในพื้นที่และเป็นการจัดกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยซึ่งคิดว่าคงไม่มีประเด็นอะไรและเชื่อว่ามหาวิทยาลัยจะมีการตรวจสอบอยู่แล้วและที่ผ่านมาสสของพรรคก็มีการพูดจาปราศัยกับนักศึกษาในทางวิชาการอยู่หลายครั้งก็ไม่มีประเด็นอะไรและครั้งนี้ก็เห็นว่านักศึกษาน่าจะต้องการขอความรู้ทางวิชาการเรื่องอนาคตตนเองโดยมีอาจารย์อื่นๆร่วมด้วย ส่วนเรื่องที่นักศึกษาจัดกิจกรรมขึ้นเราในฐานะพรรคการเมืองผู้เข้าร่วมเท่านั้น เมื่อนักศึกษาอยู่ภายในมหาวิทยาลัยผู้ที่มีหน้าที่ตรวจสอบคือมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ดีเรื่องการทำประชามตินั้นยืนยันว่าทำไม่ได้โดยรัฐธรรมนูญและพรรคไม่ได้สนับสนุนใดๆการที่นายยามมารุดดินทรงสิริรองโฆษกพรรคเป็นธรรมระบุว่าเป็นเพียงการทำประชามติแยกตามกฎหมายไม่ได้ถามความเห็นว่าจะแยกดินแดนหรือไม่นั้นตนไม่รู้ในรายละเอียดและเป็นความเห็นของส่วนบุคคล แต่สำหรับภาวะพรรคประชาชาติในฐานะที่ตนเป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าการทำประชามติจะเป็นแบบจำลองหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าบ่งบอกเพื่อเป็นเอกราชหรือแบ่งแยกดินแดนย่อมทำไม่ได้อยู่แล้วผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ พรรคจึงไม่เห็นด้วยหากจะมีการกระทำดังกล่าวส่วนบุคคลที่กระทำไปตนคิดว่าทุกฝ่ายควรพิจารณาว่าใครต้องรับผิดชอบ พรรคเพียงถูกเชิญไปพูดในเชิงวิชาการให้ไปร่วมการแสดงความคิดเห็นต่อการทำประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และจากการที่สอบถามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวิทย์ทราบว่าเป็นการทำประชามติช่วงเช้าแต่อาจารย์ไปเข้าร่วมช่วงบ่ายสองแล้วซึ่งเป็นช่วงที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มาร์คตามไทยทยอยเข้าร่วมงานและนักการเมืองอีกสองพรรคที่ถูกเชิญเข้าร่วมเช่นกัน เมื่อจบเวทีก็กลับไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมใดๆต่อที่นอกเหนือจากนี้พรรคเราเอาความจริงมาพูดเราเป็นพรรคการเมืองเก่าแก่เรารู้ดีว่าเราสู้เพื่อสันติสุขของประชาชนให้อยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมให้ได้เราไม่แบ่งแยกอย่าว่าแต่แบ่งจังหวัดเลยเราไม่แบ่งแยกศาสนาเพราะประเทศต้องสามารถอยู่ร่วมกันได้หลายเชื้อชาติหลายศาสนาหลายความเชื่อเพื่อสันติสุขประเทศเดินไปข้างหน้านี่คือจุดยืนของพรรคประชาชาติ เมื่อถามว่ากิจกรรมที่นักศึกษาแห่งชาติจัดขึ้นมองเป็นเสรีภาพการแสดงออกทางความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญได้หรือไม่นั้น นายวันมูหะมัดนอมทากล่าวว่าแล้วแต่มุมมองเสรีภาพต้องใช้ให้เหมาะกับกฎหมายด้วยถ้าเสรีภาพใช้ไปในทางที่ผิดก็เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เสรีภาพต้องอยู่ภายใต้กรอบขอบเขตของกฎหมายและรัฐธรรมนูญไม่ใช่มีเสรีภาพแล้วจะทำอะไรก็ได้ ตนคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักศึกษาก็คงไม่ได้ต้องการให้นักการเมืองเข้าไปร่วมอาจจะต้องการจำลองเวทีซึ่งก็เป็นกิจกรรมของนักศึกษาเราเข้าใจดีเคยเป็นนักศึกษามาก่อนแต่ว่าพรรคจะไม่ไปก้าวล่วงว่ากระทำผิดหรือถูกไม่ได้เชื่อว่ากิจกรรมนักศึกษาย่อมมีขอบเขตของตัวเองอยู่แล้วแต่เราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับนักศึกษาจะไปจำกัดพื้นที่การแสดงความคิดเห็นของนักศึกษาคงไม่ได้ส่วนจะทำผิดหรือถูกหรือใครต้องรับผิดชอบต่อสาธารณะเป็นอีกเรื่องเมื่อถามว่าถ้ารัฐบาลหยิบจับเป็นประเด็นคดีความมั่นคงจะเกิดปัญหาบานปลายมากขึ้นหรือไม่หัวหน้าพรรคประชาชาติกล่าวว่าตนไม่ทราบเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงแต่สำหรับพรรคการเมืองเองก็ไม่อยากให้ทุกอย่างบานปลายเพียงแต่อยากให้ทุกอย่างบ้านเมืองเรียบร้อยสงบ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ